เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของทางรายการนะคะและแม้ว่าจะฟังดูน่าตกใจนะคะกับการเปรียบเทียบของทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะว่าข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงนั้นคือโซ่ตรวนนะคะที่จะผูกติดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะคะว่าจะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นสะดุดล้มลงในที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะเราก็อยากที่จะให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันถึงสารพัดข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงซึ่งมีข้อเรียกร้องเนี่ยนะคะนานับประการเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เปรียบได้กับนะคะโซ่ตรวนที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้เปรียบเอาไว้หรือไม่ไปดูกันค่ะ
ต้องทวงความยุติธรรมเพราะความจริงยังไม่ปรากฏเราต้องทวงความยุติธรรมให้คนตายทวงความยุติธรรมให้คนที่ถูกคุมขังอยู่ ทวงความยุติธรรมให้กับผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้กฎหมายหลายมาตรฐาน เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นภาระหน้าที่คนเสื้อแดงที่ต้องเดินหน้าเราจะไม่หยุดไม่ใช่เพียงเพราะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วคนเสื้อแดงจะหยุดเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วพวกเราจะหยุดเรื่องเหล่านี้หยุดไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อไป นี่คือสารของนปช.แดงทั้งแผ่นดินที่ส่งไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์แบบทันทีหลังจากที่ผลนับคะแนนเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 บ่งชี้ว่าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงสสเกินครึ่งก็แสดงให้เห็นถึงข้อเรียกร้องในลักษณะของการทวงหนี้บุญคุณแบบเร่งด่วนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะต้องตอบสนองโดยทันทีและไม่มีเงื่อนไขในฐานะที่คนเสื้อแดงถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณที่ได้เทคะแนนเลือกตั้งให้กับ 91 ชีวิตและผู้ถูกคุมขังในคดีที่เกี่ยวกับการชุมนุมจึงถือว่าเป็นพันธะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้มีหนำซ้ำยังเป็นคำมั่นสัญญาของคนสำคัญคนนี้อีกด้วยค่ะ
พี่น้องครับ มาร่วมกัน เพื่อนำประชาธิปไตยสู่ประเทศไทยสักที นะครับ เราจะร่วมกันคืนความสุข ให้คนไทย คืนประชาธิปไตยให้ประชาชนด้วยกันครับ พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่ตายฟรี พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่บาดเจ็บฟรี ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในการเยียวยาบุคคลเหล่านั้น เพราะบุคคลเหล่านั้น คือผู้บริสุทธิ์ ที่มาเพียงเรียกร้องหาประชาธิปไตยให้เขาเท่านั้นเองให้ครอบครัวให้ประเทศเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่ตายฟรีต้องไม่เจ็บฟรี แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็น EU แดง EU หรือแดงที่ไหนที่ไหนที่เราช่วยกันเอง เรามีน้อยเราช่วยน้อยเรามีมากช่วยมากกันมาตลอดเวลา หลายคนก็ ลำบากก็ยังมีน้ำใจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรับทราบรับรู้ตลอดและขอจดจำ และหวังว่าวันหนึ่งคงจะมีโอกาสได้รับใช้ตอบแทนบุญคุณในด้านต่างๆที่ทำที่คุณจะทำได้ นี้ จะเป็นการตัดสินใจของประชาชนที่เด็ดขาดชัดเจนไม่มีทางไม่มี ชนะกันนะครับ
แต่การค้นหาความจริงเพื่อคืนความยุติธรรมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าการฝากความหวังเอาไว้ที่คณะกรรมการอิสระตรวจสอบ และค้นหาความจริงเพื่อแนวทางการปรองดองแห่งชาติ หรือคอป.ที่มีอาจารย์คณิต ณ นครเป็นประธาน ซึ่งตั้งโดยรัฐบาลในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ากว่า1 ปีที่ผ่านมายังไม่สามารถคลี่คลายความจริงให้เป็นที่กระจ่างชัดได้
ของเรื่องของการสามัคคีปรองดองนั้นแน่นอนค่ะทุกพรรคเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีการวางนโยบายในเรื่องของการสามัคคีปรองดองในการพูดคุยกับทุกภาคส่วนนะคะซึ่งในลำดับเบื้องต้นนั้นเราได้มอบหมายให้กับคณะคปค.หรือคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงโดยมีดร.คณิต ณ นครนั้นเป็นประธานในการดำเนินเรื่องต่อไปเพื่อที่จะมาทำงานร่วมกับทางด้านของคณะของทั้ง5พรรคการเมืองนี้นะคะและรวมถึงการทำงานร่วมกับทางทีมกรรมการอิสระที่เราจะมีการเข้ามาแต่งตั้งเพิ่มในส่วนของข้อบังคับของกฎหมายด้วยนะคะ
ขณะที่เป้าหมายการทำงานของคอป.ในการค้นหาความจริงที่ผูกติดกับการสร้างความปรองดองนั้น ก็เป็นสิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องระมัดระวังหากจะนำไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการนิรโทษกรรมความผิดให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยการอ้างถึงคำว่าความปรองดอง
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมหรือไม่ อย่างที่อาจารย์กิติพงศ์พูดไปแล้วนะครับว่า คณะกรรมการชุดเราหาความจริง เรามาเอาความจริงมาตีแผ่นะครับ เราก็เยียวยาผู้ที่ ตกเป็นเหยื่อนะ เป็นเหยื่อไม่ใช่ว่าคนที่เสียชีวิตไปนะครับครอบครัวเบื้องหลัง แล้วเรา เน้นมากที่ด้านจิตใจนะเพราะว่าการสูญเสียเนี่ยมันกระทบใช่ไหมครับ แล้วก็ในด้านของการที่เราจะทำวิจัยเนี่ยเพื่อสนับสนุน ให้มันเกิดความถูกต้องในสังคมเรา
นอกเหนือจากการสะสางความจริงนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ให้เป็นที่ปรากฏแล้วนะคะกระบวนการทางคดีก็เป็นอีกภารกิจสำคัญหนึ่งละค่ะที่นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะต้องรักษาความเป็นกลางเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายนะคะท่ามกลางความกดดันนะคะของคนเสื้อแดงที่ล้วนปักใจเชื่อว่าทหารและก็รัฐบาลนั้นเป็นผู้ลงมือกระทำเพราะฉะนั้นค่ะความหมายนะคะของคำว่ายุติธรรมของคนเสื้อแดงนั้นก็คือการเอาผิดกับกองทัพและรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์นั่นเองค่ะก็หมายความว่านะคะสิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องทำเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงก็คือการเอาผิดทางกฎหมายกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์และกองทัพใช่หรือไม่เดี๋ยวเมื่อย้อนกลับไปพิจารณาข้อเรียกร้องที่สื่อสารออกมาผ่านทางเว็บไซต์ไทย e-news ของคนเสื้อแดงในเรื่องทวงสัญญาล่วงหน้าหากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็จะมองเห็นภาระหน้าที่ที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องทำเป็นข้อๆดังนี้ 1. สร้างอนุสาวรีย์วีรชนไพร่แดงและเยียวยาดูแลเต็มที่กับคนเจ็บป่วยคนพิการที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย 2. คนฆ่าและคนสั่งฆ่าประชาชนต้องถูกลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมเป็นการปรองดองอย่างยุติธรรม 3. ปล่อยนักโทษการเมืองพวกเขาไม่ใช่อาชญากร 4. ยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 และ 5. แก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 ปฏิรูปกองทัพกระบวนการตุลาการและบทบาทขององคมนตรีค่ะ และก็ต้องเป็นข้อปฏิบัตินะคะที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะตามคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะจากทางไทย e-news นะคะกับหัวข้อบทความที่บอกเอาไว้ว่าจะว่าอะไรไหมหากเราขอไม่ฮันนีมูนกับคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะสิ่งที่เราขอคือเร่งปลดปล่อยนักโทษการเมืองทั้งหมดนายจตุพรพรหมพันธ์นายนิสิตสินธุไพรนายสุรชัยแซ่ด่านนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนักโทษเสื้อแดงจากกรณี 19 พฤษภาและแน่นอนรวมทั้งคดีมาตรา 112 เพราะพวกเขาและเธอล้วนเป็นนักโทษการเมืองที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตยหลังรัฐประหาร 19 กันยาทั้งหมดพวกเขาไม่ได้ก่ออาชญากรรมความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมเราจึงไม่มีเวลาจะฮันนีมูนกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หากจะมีใครต้องเข้าไปอยู่ในคุกก็ควรเป็นฆาตกรที่ฆาตกรรมหมู่และยังลอยนวลอยู่อย่างมีอิสระเสรีนอกคุกก็เรียกว่ามีอยู่วิธีการเดียวเท่านั้นนะคะที่นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะสามารถตอบสนองข้อเรียกร้องแบบนี้ได้โดยเริ่มนะคะจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานภายในกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะแต่ว่าจะติดตามมาด้วยการกระทำที่ถือว่านะคะเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะคะแบบไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียวนั่นก็คือกับการที่จะใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนตัวอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะคือจากตัวของนายธาริตเพ็งดิตไปเป็นใครก็ได้เพื่อให้สามารถควบคุมระบบการสั่งการได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็เหมือนกับนะคะเมื่อคราวสมัยรัฐบาลพรรคพลังประชาชนที่ได้มีการโยกย้ายตำแหน่งเดียวกันนี้จากนายสุนัยมโนมัยอุดมเป็นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในขณะที่นายธาริตนะคะก็ดูจะรู้ชะตากรรมของตัวเองก็มีประโยคคำพูดตัดพ้อกันออกมาเลยทีเดียวค่ะว่า หากจะถูกย้ายก็น้อมรับและการย้ายข้าราชการระดับ 10 ก็ง่ายนิดเดียวคือนำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีไม่ถึง 5 นาทีก็เรียบร้อยและนะคะนายวิเชียรขาวขำว่าที่สสพรรคเพื่อไทยค่ะก็ไม่รอช้าเช่นเดียวกันออกมาบอกเอาไว้ค่ะว่าเรื่องแรกที่จะมีการเสนอให้ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยพิจารณาคือปลดนายธาริตก็เรียกว่าเป็นการตอกย้ำนะคะกับคำให้สัมภาษณ์ของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อว่าที่สสพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชผ่านทางรายการข่าวทางช่อง 3 เอาไว้แบบนี้ค่ะ
หรือคนเสื้อแดงถือว่าคุณธาริตเป็นคู่กรณีไหม
คุณธาริตเป็นหนึ่งในสอช
ใช่
สอชเป็นคู่กรณีต่อสถานการณ์นี้แต่กับตัวตนของคุณธาริตเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะต้องอาฆาตแค้นตามล่าตามล้างไม่ใช่
ฮะ คุณณัฐวุฒิคิดว่าทำงานต่อได้ไหม
ผมไม่ได้คิดนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านจะคิด
อันนี้แล้วแต่รัฐมนตรี
ครับ
ขณะที่ผลต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงภายในกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะก็ดูจะเย้ายวนใจนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นพิเศษทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าคดีก่อการร้ายที่อยู่ในความดูแลของกรมสอบสวนคดีพิเศษมีชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นผู้ต้องหาอยู่ด้วยซึ่งก็เป็นประเด็นอันล่อแหลมนะคะแล้วก็มีความอ่อนไหวต่อกระแสต่อต้านของสังคมเป็นอย่างมากว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อคนไทยหรือว่าพี่ชายตัวเองในขณะที่ข้อเรียกร้องในลักษณะคำสั่งของคนเสื้อแดงนั้นก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันค่ะที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะปฏิเสธโดยจะต้องไม่ให้เกิดการต่อต้านติดตามมาด้วยค่ะและช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก